นี่เยวา ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรของแก ฉันเห็นแกยิ้มมาทั้งวันแล้วเนี่ย
แหม จะไม่ให้ฉันยิ้มได้ยังไงล่ะ ก็ผู้จัดการคนใหม่หล่อซะขนาดนี้ ใครเขาจะไปอดใจไหว เกินต้านมากอะแก นี่แกดูสิ
อุ๊ย ก็หล่ออยู่นะ แต่ได้ข่าวว่าเขาจนนี่ ที่ได้มาเป็นผู้จัดการก็เพราะว่าความสามารถล้วนๆ
ก็ดีแล้วป่ะ ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง สเปคฉันเลย
อุ๊ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกลำบากแย่
เออ นี่ลูกหมู ผู้จัดการใหม่หล่อขนาดนี้ แล้วแกว่าท่านประธานคนใหม่จะหล่อสู้ได้ป่ะ
ฉันว่าชนะขาดรอยท่านหล่อ รวย ฉันจองนะเยวา
แหม แกก็ไม่เบาในลูกหมูเฮ้ เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ย นั่นมันคนตาบอดนี่
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ
เออ ขอโทษนะคะ ฉันมารอญาติที่บริษัทนะคะ
ญาติ ญาติใครอีกเลยเนี่ย เอาไงดีวะ
ไม่ได้ แกไปหาที่นั่งกินที่อื่นนู่น ตาบอดยังจะเร่ร่อนไปมาอยู่ได้ ภาระยากแท้ๆ ไปไป จะไปไหนก็ไปเลยไป
คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณ
อย่าไปสนใจเลยลูกหมู
ตาบอดแล้วยังไม่เจียมตัวอีก
คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ ใจดำกันจัง ทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเลย โอ๊ย ขอโทษค่ะ เป็นไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ นี่คุณตาบอดเหรอครับ
ค่ะ ฉันตาบอดค่ะ
นี่กี่นิ้วครับ
ฉันมองไม่เห็นค่ะคุณ
ผมล้อเล่นนะครับ ว่าแต่ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ฉันมารอญาตินะคะ
แล้วนี่คุณจะเดินไปไหนล่ะครับ ให้ผมไปส่งไหม
ฉันจะไปหาที่นั่งกินข้าวนะคะ
มาครับ เดี๋ยวผมพาไป
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไปเองได้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยดีกว่านะเฮ้ยคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ งั้นฉันขอตัวนะคะ
นี่คุณ ไปกินข้าวข้างในดีกว่าไหมครับ
ฉันขอเข้าไปแล้วค่ะ แต่ก็โดนพนักงานไล่ออกมา
งั้นคุณตามผมมา
คุณคะ เดี๋ยวจะโดนว่าเอานะ
ไม่เป็นไรครับ เข้าได้เชื่อผมเถอะ
คุณคะ
คุณ ค่อยๆเคี้ยวนะครับ เดี๋ยวจะติดคอ
ขอบคุณค่ะ คุณชื่อ
เดี่ยวครับ แล้วคุณล่ะ
บีมค่ะ
ชื่อน่ารักพอๆกับหน้าตาเลยนะครับ
จะบ้าเหรอคุณ
ผมล้อเล่นนะครับ มาอีกคำนะครับ
นี่มันยายตาบอดนี่ นี่คุณเป็นใครคะเนี่ย พายายนี่เข้ามาในบริษัททำไม
ผมเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการใหม่ หล่ออย่างที่ฉันบอกไหมอะแก
ขอให้เขานั่งที่นี่นะครับ เขาไม่มีพิษภัยอะไรหรอก
ได้สิคะผู้จัดการตามสบายเลยค่ะ ว่าเป็นคนใจดีค่ะไม่ถือสา
ครับ
เยวา เมื่อกี้แกยังไล่มันอยู่เลย
รอผู้จัดการไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง ผู้จัดการคะ
ครับ
ผู้จัดการเพิ่งมาถึงได้ไปดูเอกสารของท่านประธานคนใหม่หรือยังคะเห็นคุณมิ้วบอกว่าท่านจะเข้ามาวันนี้นะคะ
เอ้าเหรอครับ นี่คุณ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ยายคนตาบอดแกอ่อยผู้จัดการเหรอคะ
เออไม่ใช่นะคะ
ขนาดตาบอดยังอ้อร้อขนาดนี้นึกสภาพไม่ออกเลยว่าถ้าตาปกติจะขนาดไหน
จริงว่ะ นี่อย่าใฝ่สูงนักเลย ผู้จัดการเขาไม่ลดตัวลงมาชอบคนอย่างแกหรอก
สงสารเลยอ่ะลูกหมูดูหน้ามันดิจะร้องไห้เรามั้งหน้า ดูหน้ามันดิ
โอโอนะ
นี่พวกคุณเป็นพนักงานกันจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิแกจะถามทำไม
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ ฉันก็แค่สงสัยว่าไม่ได้อบรมนิสัยพนักงานเลยเหรอคะ
ยายนี่สงสัยไม่อยากเก็บปากไว้กินข้าวแล้วใช่ไหม
พวกคุณหาเรื่องฉันก่อนนะ
นี่จะทำอะไรนี่
หาเรื่องเหรอ
ปล่อย ปล่อยฉันนะ
เมื่อกี้ยังออดอ้อนให้ผู้ชายป้อนข้าวอยู่เลย มานี่ เดี๋ยวฉันป้อนเอง
ปล่อยอยู่นิ่งๆปล่อยฉัน
อาปากกว้างๆนะ
อยู่เฉย
อยู่เดี๋ยวนี้นะ ที่พวกคุณทำอะไรกันอะ
ผู้จัดการ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกคุณต้องเป็นคนแบบไหน ถึงมีจิตใจอำมหิตแบบนี้ กล้าทำเขาได้ลงคอ พวกคุณนี่มันต่ำตมจริงๆ
นี่ผู้จัดการว่าพวกเราเหรอคะ
ก็ใช่นะสิครับ
ผู้จัดการได้ปกป้องมันทำไมคะ
ผมไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก โดยเฉพาะ การรังแกคนที่ไม่มีทางสู้แบบนี้
ผู้จัดการออกตัวปกป้องขนาดนี้ หวังว่าผู้จัดการจะไม่ได้ชอบยายตาบอดนี่นะคะ
ถ้าผมจะชอบใครสักคน ผมไม่สนหรอกนะ ว่าเขาจะตาบอดหรือตาดี เพราะผมรักเขาที่หัวใจ ไม่ใช่ตาของเขา
อย่าคิดว่าเป็นผู้จัดการแล้วฉันจะกลัวนะ ฉันฟังคำสั่งท่านประธานเท่านั้น
เอ้า มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณจิรายุ
ก็ผู้จัดการคนใหม่น่ะสิคะ เขาพาคนนอกเข้ามาในบริษัทค่ะ
ใช่ค่ะ คนตาบอดจรจัดที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจิรายุ
นี่แกไม่ได้ตาบอดเหรอเนี่ย
คุณจิรายุรู้จักกับมันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็นี่คุณบีม ท่านประธานคนใหม่ของบริษัทนี้ไง
ท่านประธานคนใหม่ ไม่ใช่ผู้ชายเหรอเนี่ย
ก็ไม่ใช่นะสิ เออแล้วนี่คุณบีมทำไมแต่งตัวแบบนี้มาล่ะครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ปลอมตัวเข้ามาเช็คความเรียบร้อยในบริษัท
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยดีไหม
ค่ะ แต่ก็มีบางเรื่องที่ยังไม่เรียบร้อย ฉันฝากคุณอบรมพนักงานสองคนนี้หน่อยนะคะ หรือไม่ ก็เปลี่ยนออกไปได้เลยค่ะ
เออ ได้ครับ
อย่าให้พวกเราออกเลยนะคะ คือพวกเราไม่รู้ว่าคุณเป็นท่านประธาน
ใช่ค่ะ ให้อภัยพวกเรานะคะ พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ ขอร้องแล้วค่ะท่านประธาน
นะคะ ถ้าพวกเราตกงานไป พวกเราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
คุณจิรายุคะ ฝากจัดการเรื่องที่เหลือด้วยนะคะ
ครับคุณบีม
ท่านประธานคะเดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธานท่านประธาน นี่คุณโกหกฉันเหรอที่ฉันโกหกคุณ
ผมจะไปโกรธท่านประธานได้ยังไงล่ะครับ ผมไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
แล้วคุณจะเดินหนีฉันออกมาทำไม
ผมแค่รู้สึกผิดที่ไปล่วงเกินท่านประธานนะครับ
อืม ก็จริง เรื่องที่นายล่วงเกินฉัน มันให้อภัยไม่ได้
ท่านประธานจะปลดตำแหน่งผู้จัดการผมก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ไม่อะฉันไม่ปลดนาย แต่นายต้องพูดความจริงกับฉันมาก่อน
ความจริงอะไรเหรอครับ
ก็ที่นายพูดเมื่อกี้ ว่าถ้านายรักใครสักคน ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง นายก็จะรักใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้น ถ้านายรู้ว่าฉันเป็นใคร นายจะยังชอบฉันอยู่ไหม
ท่านประธาน
ไม่ต้องรีบตอบฉันตอนนี้ก็ได้ แต่เย็นนี้นายต้องไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
คือ
จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไป ฉันไปชวนคนอื่นนะ
ไปครับไป ผมไปก็ได้ครับ
ดี เย็นนี้เจอกันนะ
ผมชอบคุณครับ เย็นนี้เจอกันนะครับ
โอ๊ยยายมี่ แกจะรีบไปไหนเนี่ย ลากฉันมาไม่บอกกันก่อนเลย
แม่ยายวา คนอย่างมีมี่ก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ
เรื่องอะไรของแกยายมี่
ก็วันนี้ฉันมีนัดเดทดูตัว
ดูตัว คราวนี้เป็นผู้ชายที่ไหนละจ๊ะแม่คุณ
ก็แบบว่า เป็นนักธุรกิจหนุ่ม โปรไฟล์ดี ขับรถสปอร์ต ฐานะร่ำรวย แถมการันตีความแซ่บด้วยนะ
หูย ขนาดนั้นเลยเหรอแก พูดแล้วฉันอยากเห็นเลยอะ งั้นเรารีบไปกันเถอะ ฉันอยากเห็นคู่เดทแกใจจะขาดแล้ว
จ้า ฉันหวังว่าคู่เดทของฉันจะหล่อเหมือนเทพบุตรนะ
สาธุ ไปกันเถอะ
จ้า
ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย นั่งรอมาเกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเราจะจำเวลาผิด ไม่แต่คงไม่ผิดหรอกมั้ง
ไหนอะมี่ หนุ่มหล่อที่แกว่าไม่เห็นจะมีเลยสักคน
นั่นสิ ฉันอุตส่าห์รีบมา ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
หรือว่ามันจะเทนัดแกแล้ว ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดเสียเวลาแย่เลยนะยีมี่
อุ๊ย คงไม่เป็นแบบนั้นหรอกมั้งว่า ฉันออกจะสวยขนาดนี้
ขอโทษนะครับ นี่ใช่หนูมีมี่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นดีเลย รอตั้งนาน เชิญนั่งก่อนสิจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอะ
คือว่า
ตายแล้วยีมี่ หรือว่า ตาลุงคนนี้คือคู่เดทของแกอะ ไม่ตรงปกตาลุงคนนี้ต้องปลอมโปรไฟล์มาหลอกแกแน่เลย
ไม่จริงอะ
หนูมี่ไม่ได้หลอกจ้ะใจเย็นๆฟังก่อน
อย่าเข้ามานะ ลุงกล้ามากนะที่มาหลอกคนอย่างมีมี่อ่ะ อี เฮ้ยแต่แก่ตัณหากลับ คิดจะหลอกเด็กมากินตับเหรอ หืมไม่เจียมตัว
อ้าวหนูพูดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แหมแหมแหมลุงอดใจไม่ไหวเลยใช่ไหมล่ะ เห็นสาวๆสวยๆอย่างพวกเราหน่อยไม่ได้ ตาลุกวาวเลยนะ
แหวะจะอ้วก อย่าคิดว่ารวยแล้วฉันจะเอานะ เพราะฉันก็เลือกเหมือนกัน
ใช่ แก่พาวพ่อแบบนี้ เพื่อนฉันไม่เอามาเป็นแฟนหรอกนะ
ผู้หญิงอะไรไร้มารยาทจริงๆ
เฮ้ยอย่ามาว่าพวกฉันนะ
ดีนะเนี่ยที่เรามาเห็นสภาพตะลุงนี่ก่อน ไม่งั้นนะ แกได้มันมาเป็นภาระชีวิตแน่
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ หยุดพ่นคำหยาบๆออกมาจากปากพวกเธอสักที เพราะมันดูไร้การศึกษา เหมือนไม่เคยมีใครสั่งใครสอน หรือต้องให้ฉันสอน
ลุงอย่าเอาความเป็นผู้ใหญ่มาข่มพวกฉันนะ
ใช่ ผู้ใหญ่อย่างลุงน่ะมันไม่น่าเคารพหรอก อายุก็ปูนนี้แล้วยังอยากจะมีแฟนเด็ก โหยไม่เจียมสังขารตัวเองบ้างเลย
ไปกันเถอะยายวา เสียเวลาชีวิต
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ คุณใช่คุณมีมี่ที่นัดเดทเอาไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วแก
ผมปีเตอร์นะครับ คนที่นัดเดทคุณไว้ครับ
มี่ถ้าไอ้หมอนี่เป็นคนที่นัดเดทไว้ แล้วตาลุงนั่นน่ะ
ฉันก็เป็นพ่อของเขาไง
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับคุณพ่อ
มีสิ ก็ไม่หนูสองคนนี้มาดูถูกพ่อ พูดจาสุนัขไม่รับประทาน แบบนี้ถ้าแกจะเอามาเป็นแฟนน่ะไม่ผ่านนะปีเตอร์
ยายมี่แบบนี้ซวยแล้วเราพูดดูถูกเขาไปซะเยอะเลย แบบนี้แกโดนคู่เดทแกเทแน่
ฉันไม่สนหรอก ฉันนี่แหละจะเป็นคนเทมัน ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะมาเดทมันคงจะรวยอยู่หรอก
เออเนาะน่าสมเพชอ่ะ
ผมไม่รวยหรอกครับ ผมก็แค่มีบริษัทเป็นของตัวเอง และบริษัทของผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรด้วยครับ
อ๋อเหรอ บริษัทชื่ออะไรล่ะ
ก็คงจะเป็นบริษัทกระจอกกระจอกนั่นแหละ
บริษัทของผมมีชื่อว่า LKT International เคยได้ยินไหมครับ
LKT บริษัทยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลยมี่ เห็นว่ารายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่าพันล้านเลยนะแก
ไม่จริงอะ แต่งตัวแบบนี้ไม่สมฐานะเลยนะ
ทำไม ลูกชายของฉัน จะแต่งตัวยังไงก็เรื่องของเขา
จริงครับ การแต่งตัวมันไม่ได้วัดคุณค่าของความเป็นคนหรอกนะครับ ขณะพวกคุณสองคนที่แต่งตัวดูดี ยังมีความคิดและจิตใจที่ต่ำตมได้เลยครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองคนแค่ภายนอก หรือตัดสินคนอื่นจากการแต่งตัว
ไปกันเถอะลูก ผู้หญิงที่ดีกว่าสองคนนี้ยังมีอีกเยอะ
ครับพ่อ ผมก็ว่าแบบนั้นแหละ เราไปกันเถอะครับพ่อ
เดี๋ยวก่อนสิคะนี่แกก็ล้างเขาไว้สิ โอ๊ยจะล้างไว้ทำไมล่ะ
ว่าพ่อเขาไปซะขนาดนั้นเขาคงจะเอาอยู่หรอก
โอ๊ยเสียดายอ่ะทั้งหล่อทั้งรวย
โอ๊ย มีนาปากพลอยเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน